เซียนพระหลายๆท่านไม่ใช่ว่าเป็นภาพพจน์อย่างที่ทุกคนเคยเห็นหรือว่าเข้าใจอย่างนั้น คือไม่ใช่ว่ามาปุ๊บมาเจอกันครั้งแรกส่องพระกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องพระเครื่องที่เป๊ะหลักการใช้ชีวิตการควบคุมอารมณ์เป็นอะไรที่ผมรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับธรรมะที่ผมไม่คิดว่าเขาจะบอกเราในเรื่องแบบนี้ พบกับรายการ GN Talk นะครับเป็นรายการใหม่จากผมเองนะครับกราวในพระเครื่องที่จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับบุคคลที่มีความชื่นชอบความศรัทธาเกี่ยวกับหลวงพ่อวัดท่าซุงไม่ว่าจะเป็นเซียนพระกลุ่มคนศรัทธาต่างๆนะฮะหรือว่าลูกศิษย์ยุคก่อน ผมจะไปสัมภาษณ์หลายๆท่านและไปเจาะลึกประเด็นกันว่าเขามีความรู้สึกมีความผูกพันยังไงถึงได้ศรัทธาทางหลวงพ่อวัดท่าซุงขนาดนี้นะครับ